สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสู้ผู้สู้คนที่เก่าด้วยครับพี่น้อง ครับ วันนี้ก็สิจัดส่งข่าเกษตรแดงใหญ่ สิบลังครับ สิบลังนี่สิเพิ่มไปอีกลังหนึ่งเด้อครับเด้อ
นั่นเอาจริงไม่ได้สักอย่าง
โอ้ ยมาเต้นงานเถอะพูดละพูดละงามบ่พี่น้อง ผลสาวหน่อยมาซื้อคาเด้อครับมื้อนี้มาซื้อคากับอันคุณตาคุณยายครับเพิ่นมานํกันอยู่บ้านหยังก่อนแม่
ตา อยู่บ้านป้าหวาย
ป่าหวายตำบลป่าม่วงเฮานี่เนาะใกล้ๆนี่เนาะ
จ้า
เออผมป่าม่วงเมืองเดชนี่แหละครับ ออกหันมาหนองสำราญก็แยกเข้ามานี่ก็แม่นป่าคาเพิ่นสิมาคาเกษตรแดงน้อยเห็นบ่แม่
จ้า
คาเกษตรแดงน้อยเนาะครับ เพิ่นอ่อนซ้อน
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แม่นแม่น
เอาบัดนี้พ่อใหญ่บ้านเก่าถามหาพ่อใหญ่บ้านใหม่แล้วบัดนี้พี่น้อง
จับเข้าเลยนั่นจับเข้าเต็นเลยนั่น
ครับอันนี้คือที่เตรียมไว้ให้ คุณพี่คุณพี่ทรงกรดปทุมวันนะครับอ่าอยู่ปุ่นละครับ อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีครับเพิ่นสั่งมาสิบ สิบลังสิบกล่องนี่ครับสิบลังสิบกล่องกะ สิแถมเอ่อค่าเกษตรแดงน้อยให้ให้ลังหนึ่งครับคือว่าสิบสิบกล่องเขามี เอ่อ เอ่อสิแถมซื้อสิบแถมหนึ่งครับ ให้สิบเอ็ดลังให้สิบเอ็ดกล่องแต่ว่าสิจ่ายแค่สิบครับ จ่ายแค่สิบคือกล่องละพันครับพี่น้อง แต่ว่าผมบอกพี่ทรงกฎไว้ก่อนนะครับบอกพี่ทรงกฎไว้ก่อนคือบางครั้งมันบางกล่องอาจจะจะไม่ถึงสามสิบเพราะว่านี่ครับ มันสิมีตะเหงาใหญ่ๆครับพี่หลุมใหญ่ๆเลยครับบ่บ่บ่คือตะหลุมก่อนอันนี้เป็นสวนไม้เปิดสวนไม้ได้ครับ เปิดสวนไม้แต่ว่าเฮาสิบ่ได้จำกัดว่าจักหลุมจักหลุมคือเก่าแหละครับก็ว่าให้อัดให้เต็มกล่องคือเก่าน้ำหนักบ่เกี่ยวบ่สนกับน้ำหนักครับขอเจ้าให้อัดให้บรรจุให้เต็มกล่องก็ก็คือโอเคครับ จะงามครับพี่น้องพูดล่ะ บู๊ย เบิ่งครับเบิ่งเบิ่งเงาแต่ละเงาพูดล่ะครับ พูดล่ะครับ แต่ละเงาเบิ่งเอาโลด งามคัก พูดล่ะครับ แต่ละเงาใส่ใส่อันอันอันย่อย่ออันอันอันเงาใหญ่เพิ่นพี่น้องเขาเบิ่งหน่อยน้องล่ะ เออนั่นล่ะพูดเบิ่งเอาเลยครับเงาอันนี้พูดล่ะครับ อันนี้มัน พูดล่ะครับ สี่ลำแต่ละเงานี่ครับนี่ครับแต่ว่าบอกไว้ก่อนอาจคันคันเป็นจังสี่หมดนี่มันมันสิบ่ถึงสามสิบเด้อครับลังหนึ่งเด้อสิบอาจสิบ่ถึงสามสิบนี่คือสวนใหม่สวนเขาเปิดใหม่ครับ นี่ครับของพี่ทรงกฎได้งามครับขนาดครับบ่ต้องห่วง สุดงามเลยครับต่อไปนี่ก็คือเปิดใหม่มันสิเหลืออยู่ประมาณสองร้อยกว่ากว่าก่อครับก่อใหญ่ครับ เขาสิจัดให้พี่น้องครับมื้อนี้สิส่งแต่ว่าของพี่ทรงกฎบอกไว้ก่อนคือมื้อนี้อาจสิส่งได้แค่หาลังเลยครับมื้ออื่นก็สิส่งทยอยไปมื้อละหาลังหาลังมันมันออเดอร์มันก็หลายครับ ต้องต้องรัดคิวให้ให้เพิ่นอันนี้ผมพี่ส่งกดรัดคิวให้ซื่อๆครับ หน่อหน่อยก็มีพูดแล้วครับ พูดแล้ว โอ้ยเบิ่งต่อปอแต่เปลี่ยนนี่โอ้ยงามครับพี่น้องอันนี้เอามาล้างแล้วมาแต่งแต่งหากซะก่อนครับ แต่งหากซะก่อนก็จังสิ ครับ มันสิแต่งหาก แต่งหากแล้วบัดนี้เฮาก็สิมา ล้างดีๆซะแล้วก็เอาไปพึ่งแดดพึ่งลมซะก่อนเด้อครับให้มันแห้งให้มันสะเด็ดน้ำซะก่อนล้างเฮากองเฮามันจังสิบ่เปียกครับอันนึงมันสิ เพราะว่ามันก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่มันมันมันสิได้อยู่ค้างคืนอยู่คืนนึงครับเวลาส่งครับ
ผู้เฒ่ามีลูกคือกันนั่นล่ะ ผมมันก็เลี้ยงไงผมก็
อันนี้ก็คือปลาคาเกษตร เกษตรเลี้ยงน้อยนี่ครับเพิ่นสิมาเอามื้อนี้แหละครับ มีแต่อันงามๆเลยครับ เกษตรเลี้ยงน้อยบ่ไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องบ่แพงครับบ่แพง เออมาได้เที่ยวรถมาใส่เอาหังได้ถือคัก ครับ หังได้ถือคัก
ครับซื้อๆดอกพอได้ค่ากาแฟ
ครับอยู่บ่อยู่
พูดแล้วครับ อันนี้คือคาเกษตรแดงน้อยครับนี่เกษตรแดงน้อยนี่ ยิ่งซับยิ่งแตกได้ครับเด้อคาซุ่มนี่ครับซับทุกมือยิ่งดีครับถ้าถ้านอใดพ่อซับเฮาก็ซับออกเลยครับอย่าให้มันแก่ นี่ครับถ้าซ้ำนี่เฮาซับเลยนี่ครับ นี่ครับเจเบิ้ง นี่ครับ นี่ครับ ถ้าสองใบจังสี่พอดีพอดีครับซับออกอย่าเพิ่งให้มันแก่ ครับพอเฮาซับออกแล้วมันก็สิแตกมาเรื่อยๆครับคือจังสี่ครับ มันสิแตกออกมาต่อเปาะแต่แปะจังสี่คือจังสี่ครับอีกมืออื่นก็พอดีครับตัวนี้ มืออื่นพอดีเจ้าซุ่มนี่ครับ มันสิยาวเร็วเด้ครับมันสิมันสิซัดลงลงขึ้นไปเอ่อเร็วถ้าถ้ามันได้ขึ้นฮอดซ้ำนี่แหละครับ ครับมันใช้เวลาบ่โดนแล้ววันนี้มือหลังมาเฮาก็ เนี่ยครับเฮาปลูกไว้แล้วมือหลังเฮาไปไปซับคลองพุ่นบัดนี้ครับ ไปซับไปคลองพุ่น ครับ ซับยับไปเรื่อยๆยับไปเรื่อยๆ ยับไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้เฮาปลูกไว้แล้วจักสองร้อย สามร้อยก่อนสิครับ เฮาก็วนมาหม่องสิคือว่าบ่ได้พักบ่ได้พักจักมื้อครับพี่น้อง บ่ได้พักจักมื้อคือว่ารายได้เฮาก็เข้าซุมื้อบ่ว่าสิครับซับไปเรื่อยๆแต่ว่าเฮาก็เลือกเบิ่งคือกัน อ่าบางกอมันสิอาจเหลือหูเหลือตาเฮาจังซี่เฮาก็ไปเบิ่งซ่อมเบิ่งว่าอันใดมันมันพอสับเฮาก็สับเอาเลยครับ อย่าให้มันก่อใหญ่หลายก็ดีครับเพราะว่าค่าเกษตรแดงน้อยนี่ครับ สับไปนำเท่าใดทั้งแตกดีเห็นบ่ครับพุ่นล่ะ มีแต่น้อยเอาได้ครับซุ่มนี่ น้อยพอดีเลยครับนี่ คนครับ เข้าไปข้างในนี่มืดอีกคือแล้วครับมันสูง สูงคักครับ
ก็ไปขอน้ำสวนพี่สวนน้องไปปลูกไว้น้ำน้ำมันผู้ยา
เบิ่งก่อนี่ครับพี่น้อง ก่อนี่ ค่าเกษตรแดงน้อยเด้ครับนี่บ่แม่นค่าเกษตรแดงใหญ่เบิ่งใบก็ฮู้แต่ว่าล่ำครับ ล่ำโพดแล้วครับเบิ่งบ่ลอยครับแล้วอันนี้เพิ่นบ่ได้แต่งบ่ บ่ได้แต่งบ่ได้ทำความสะอาดปานใดครับก็มีแต่ซับซับซับกับอันนี้เพิ่นมีหลายสวนนำแน่ ก็เลยบ่ได้เฮ็ด ครับแต่ว่าก็ซับนอแต่ว่าหญ้านี่มันบ่แม่นศัตรูของข่าเด้อครับพี่น้อง เพียงแต่ว่ามันสิบ่งามบ่ดูดีเท่านั้นล่ะครับเพราะมันบ่เกลี้ยง ครับยังหลายก่ออยู่ด้วยครับประมาณอยู่สี่ร้อย นี่เพิ่นกับทยอยขึ้นเพิ่นก็ ทยอยมาเอาเรื่อยๆครับ ทยอยมาเอาเรื่อยๆ ให้เลือกเอาเลยเด้อครับขันมาหอดสวนนี่ครับ อ่าขันเอาไปปลูก เลือกเอาเลยก่อได้งามๆก่อได้ง่ายๆเลือกเอาเลยครับ เออ ราคาเว้ากันเทือก ต่อรองได้ครับบ่แพง ลงทุนจากพันหนึ่งว่าที่ได้อยู่ประมาณเครื่องไรครับ ซื้อพันมันอยู่นี่คือเอ่อพันหนึ่งนี่เอาไปขยายได้เครื่องไรครับพี่น้อง ว่ามันได้หน่อยได้ครับ งามครับ ครับ ฝนตกสองสามมือดีอย่างหนึ่งคือค่าพวกค่าเกษตรแดงน้อยมันสิบ่บ่อมน้ำเด้ครับพี่น้อง เอ่อสิบ่มีผลสิบ่ บ่แพ้น้ำเพราะปานใด ครับค่าซุ่มนี่ครับ คือว่าค่าเกษตรแดงน้อยถึงว่าถ้าบ่ขังอีหลีอีหลอก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องคันบ่ขังเป็นห้ามื้อสิบมื้อจังซี่ครับ ถ้าเป็นดินทรายทรายล้วนแบบนี้ก็คือ บ่มีผลเลยล่ะครับยิ่งดียิ่งงามครับ นี่ครับ ถ้าเป็นดินทรายล้วนแบบนี้ ยิ่งดีครับ พออีกมื้ออื่นถ้าฝนบ่ตกลงมาอีกมันก็แห้งไปเลยครับ ครับ พูดแล้วครับเบิ่งเอาโลด งามหลาย สุดยอดแล้วครับแน่นอีกติ๊กพี่น้อง ที่แน่นบ่แม่นยังยังยังไอ้บัดนี้ยังย้อนย้อนบ่ค่อยได้ซับดูปานใดครับพี่น้อง ย้อนบ่ค่อยได้ซับดูมันก็เลยแน่น ถ้าเป็นจังซี่คือโอเคครับนี่ อย่าให้มันแน่นซับออกน้ำซับออกน้ำเรื่อยๆซับนอครับ ถ้ามีทีเขาก็ไปแยก แยกปลูกไว้เป็นสวนอื่นอีกต่างหากครับนี่ ครับ นี่แหละครับความงาม ของข่าเกษตรแดงน้อย พูดแล้วครับเบิ่งความส่วนสูงบัดนี้ โพดแล้ว ผมว่าอันคักแล้วพูดแล้วครับ สูงสองเมตรกว่าไปดิครับสามเมตรนี่นี่ พูดแล้วครับสูงพอๆกันกับข่าเกษตรแดงใหญ่เลยครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ พี่น้องทางไกลทางไกลสนจิตสนใจกับเบอร์โทรอันเก่าครับเบอร์เก่า โทรเข้ามาครับพี่น้อง ศูนย์หกสามศูนย์สองสี่สี่หกห้าหนึ่งครับคือเก่าโทรเข้ามาเลยครับ ถ้าได้พัน ไปปลูกว่าวันจะเป็นข่าเกษตรแดงใหญ่ข่าเกษตรแดงน้อยข่าเหลืองก็มีนะครับพี่น้อง ข่าเหลืองงามๆก็มีครับเอาไปปลูก หรือว่าพี่น้องอยู่ใกล้ๆจังซี่ผมผมแนะนำให้ให้ให้มาเอาให้มาเอาอยู่สวนเลยครับ เพราะมันจังสิได้ถือได้หลายพร้อมเฮาก็ได้เลือกพร้อมครับ บัดได้แท้ครับถ้ามาขุดเอาเอง แฮงได้ถือครับสิบ่ได้ร่วมค่าขุดให้พร้อมครับได้ได้ถือพร้อมครับ ขอบคุณหลายๆครับ พี่น้องขอบคุณมากครับ